สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับผมจะพามาชมนะครับก็เป็นนะครับรายการนะครับผม เหรียญ อันโด่งดังนะครับผมรุ่นจำปี 45 นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมเป็นรายการจัดสร้างนะครับผม หลายๆท่านคงอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วนะครับผม จำปี 45 นะครับจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่กันแน่นะครับผม หลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วแต่หลายๆท่านผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนะครับก็จะมีเหรียญนะครับออกมากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็รายการไหนนะครับผมที่มีการจัดสร้างตั้งแต่เริ่มต้นหรือว่ารายการไหนมีการมาทำใหม่นะครับผมก็ทุกท่านก็จะได้ทราบกันนะครับผมณคลิปนี้นี่เองนะครับผมก็เหรียญนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญ อันทรงประสบการณ์นะครับผมที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้รวบรวมชนวนมวลสารมาอย่างมากมายนะครับผมจากเกจินะครับผมในยุคเก่าๆนะครับผมที่ มีอภิญญาเข้มขลังนะครับผมเพื่อที่นำมาสร้างรุ่นจำปี 45 นั่นเองนะครับผมก็จะทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับผม มีพุทธคุณนะครับผมที่นะครับเป็นที่ประจักษ์สายตาแก่ผู้คนมากมายนะครับผมทั้งศิษยานุศิษย์แล้วก็ผู้คนทั่วไปนะครับผมส่วนรายการจัดสร้างนะครับผมวันนี้เราก็จะมาชมกันคร่าวๆนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม สำหรับรายการจัดสร้างนะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ 7 รายการนะครับผมอันนี้เป็นลายมือของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับผมลายมือของหลวงพ่ออิฏฐ์เลยนะครับผมการจัดสร้างเดิมทีนะครับผมมี 7 รายการเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันทีละเนื้อเลยนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม รายการที่1นะครับผมก็เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับผม สร้าง 80 เหรียญเท่านั้นนะครับผม มีแค่ 80 เหรียญนะครับทองคำของจำปี 45 นะครับ มีแค่ 80 เหรียญนะครับทองคำลงยาแดงไม่มีนะครับผมมีแค่ทองคำนะครับผมทองคำบริสุทธิ์อย่างเดียวนะครับผม ส่วนรายการถัดไปนะครับผมรายการที่2นะครับ รายการที่2ก็จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับลงยาแดงนะครับผมก็จะสร้างเพียง500เหรียญเท่านั้นนะครับ แต่จะมีต่อโค้ด300เหรียญนะครับผมแล้วก็ไม่ต่อโค้ด200เหรียญนะครับผมก็จะมี2แบบนะครับผมสำหรับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับมีแค่500เหรียญนะครับผมแล้วก็ต่อโค้ด300ไม่ต่อ200นะครับผม หลายๆท่านก็อย่าเพิ่งตกใจว่าไม่มีโค้ดก็ ไม่ใช่เก๊นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับผมองค์ประกอบนะครับ ส่วนรายการถัดไปนะครับผมเป็นรายการที่3นะครับผม เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผม เนื้อเงินบริสุทธิ์สร้างเพียง500เหรียญเท่านั้นนะครับผม500เหรียญนะครับผม ส่วนรายการถัดไปนะครับผมเป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม นวโลหะ ก็จะสร้างเพียง500เหรียญเท่ากันนะครับผมเท่ากับเนื้อเงินเลยนะครับผมนวโลหะนะครับผมจะต่อโค้ดเหลงนะครับอยู่ที่หูเหรียญนะครับผม นวโลหะจะเป็นหูตันนะครับผมไม่มีหูเจาะรูนะครับผม ต้องระมัดระวังด้วยนะครับปัจจุบันเก๊เยอะนะครับ รายการถัดไปนะครับผม ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมทองแดงสร้าง 150,000 เหรียญนะครับผม ทองแดง 150,000 เหรียญนะครับเจาะร้อยห่วงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ต่อโค้ดเหลงอยู่ตรงด้านล่างนะครับตรงปลายจำปีนะครับ นี่นะครับ ส่วนรายการถัดไปนะครับผม เนื้อตะกั่วนะครับผมสร้าง 150,000 เหรียญเหมือนกันนะครับผมเนื้อตะกั่วนะครับตอกโค้ดอยู่ที่บริเวณหูห่วงนะครับผมในรูหูห่วงนะครับ แต่ไม่มีห่วงนะครับอันนี้เป็นหูตันนะครับตอกในรูหูของเหรียญนะครับนั่นเองนะครับผม 150,000 เหรียญนะครับ เท่ากับทองแดงเลย เนื้อถัดไปเนื้อสุดท้ายนะครับผมก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผมสร้าง 150,000 เหรียญนะครับผม 150,000 เหรียญนี่ก็เป็นทั้งหมด7รายการในการจัดสร้างทั้งหมดนะครับผม แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมจะมีเป็นรายการพิเศษนะครับผม จะมีชุดพิเศษปี 55 นะครับผมก็คือการนำเหรียญนะครับผม มานะครับผมสร้างเป็นชุดพิเศษก็คือเปิดให้ร่วมบุญนั่นเองนะครับผมสำหรับชุดพิเศษนะครับผมปี 55 นะครับผมก็ คือนำเหรียญนะครับมาตอกโค้ดเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม นำมาตอกโค้ดเพิ่มเติมก็คือ1นะครับผมก็จะเป็นเนื้อชุบทองคำนะครับผมชุบทองคำก็เอาเหรียญทองแดงนะครับผมไปชุบทองคำนั่นเองจำนวน49เหรียญนะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดเพิ่มขึ้นมานะครับผมต่อโค้ดเข้าเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม2ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็จะมี number ของเหรียญนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเนื้อทองแดงนะครับผม 150,000 เหรียญเนี่ยจะไม่มีหมายเลขนะครับผมจะมีแค่โค้ดเหลงนะครับจะไม่มีหมายเลขนะครับผม นี่นะครับก็ สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็นำรายได้นะครับผมไปซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวนะครับผมณศูนย์ปฏิบัติธรรมพุโพนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ต่อโค้ดแล้วก็หมายเลขเพิ่มเติมนะครับผมเมื่อตอกเสร็จนะครับก็ทำลายโค้ดทันทีเลยนะครับผมก็ แบบนี้นะครับจะมีอยู่แค่49เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมจะไม่มีมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับเหรียญนี้จึงมีราคาสูงมากๆนะครับผม มีราคาสูงมากๆเลยณปัจจุบันน่าจะหลายแสนบาทนะครับ เพราะว่ามีแค่49เหรียญเท่านั้นหายากมากๆนะครับ นี่นะครับ ความสวยงามนะครับเราดูด้านข้างนะครับผมอันนี้ดูด้านข้างนะครับนี่นะครับดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โค้ดเหลงนะครับ ก็เป็นการตอกตั้งแต่ตอนเป็นทองแดงแล้วนะครับ แล้วก็ไปทำชุบทองคำมานะครับผม แล้วก็ตอกโค้ดตรงด้านบนนะครับผมแล้วก็มีตอกตรงด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มีหมายเลขตรงนี้นะครับ หมายเลขก็จะมีแค่1ถึง49นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นเนื้อชุบทองคำนั่นเองนะครับผมเป็นชุดพิเศษนะครับผม ส่วนรายการถัดไปนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมเนื้อตะกั่วก็จะสร้าง 99 เหรียญก็คือ เอาเนื้อตะกั่วใน 150,000 เหรียญนั่นแหละ เอามาต่อโค้ดเพิ่มครับผม เอามาต่อโค้ดเพิ่มนี่นะครับ เนื้อตะกั่ว 99 เหรียญนะครับผมนี่นะครับ ก็ วัตถุประสงค์นะครับผม เหมือนกันนะครับกับเนื้อชุบทองคำนะครับผมทั้ง 3 รายการนี้นะครับผมวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือนำไปซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวณศูนย์ปฏิบัติธรรมพุโพนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง ของเหรียญตะกั่วนะครับ ที่ตอกเพิ่มนะครับ ก็จะมีโค้ดนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ตรงไปนะครับ ผมแล้วก็มีนี่นะครับ ตอกอีกหนึ่งโค้ดอยู่ทางด้านซ้ายของเหรียญนี่นะครับ แล้วก็หมายเลข ประจำเหรียญนะครับ ก็จะตอกลงไปอย่างนี้เลย เนื้อตะกั่วก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่ไม่มีโค้ดเหรียญนะครับ 150,000 เหรียญไม่มีโค้ดนะครับ แต่สำหรับ 99 เหรียญนี้จะมีโค้ดนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งโค้ดจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม หลายๆท่านถ้าเกิดว่าไปเจอนะครับผมก็ต้องดูตรงตำแหน่งนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนเนื้อที่3นะครับก็เป็นทองแดงนี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ชุบใดๆนะครับ ก็คือเอาเนื้อทองแดงมาเลยนะครับ 99 เหรียญแล้วก็ต่อโค้ดลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อโค้ดเพิ่มอีกนะครับผม3โค้ดนะครับ เป็นหมายเลข1โค้ดนะครับ แล้วก็ต่อโค้ด ตรงด้านบนก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตอก ยันตรงข้างล่างนะครับ ผมเป็น3โค้ดนั่นเองนะครับผม ก็นี่เป็นชุดพิเศษปี 55 นะครับผมนี่นะครับ ก็ เชื่อว่าก็จะมีหลายๆท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญนี้แน่นอนนะครับผมแล้วเหรียญนี้ก็ราคานะครับ ไปไกลมากเลยนะครับผมเพราะว่าเป็น เหรียญที่หายากนั่นเองนะครับผมเป็น เหรียญที่พิเศษมากๆนะครับ นี่ก็เป็น ภาพนะครับบรรยากาศนะครับในการ จัดเหรียญแล้วก็การต่อโค้ดนั่นเองนะครับผมก็จำนวนก็ไม่เยอะนะครับผม ชุบทองคำก็แค่49เองนะครับ แล้วก็ ตะกั่วอีก99แล้วก็ทองแดงอีก99นะครับ ก็รวมกันได้3ถาดนะครับ ที่หลายๆท่านเห็นนะครับ แล้วก็มีการตอกโค้ดหมายเลขแบบนี้ พอ ตอกเสร็จนะครับ ก็ทำลายโค้ดเลยนะครับผม ก็คือเจียโค้ดทิ้งเลย ก็จะทำให้เหรียญนั้นมีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผม เพราะว่าปัจจุบัน ราคานะครับไปไกลมากๆเลยนะครับใครก็อยากเป็นเจ้าของนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าน้อยนะครับผมน้อยมากๆนะครับ แค่ทองแดงนะครับผมทองแดงราคาก็หลักหมื่นนะครับตอนนี้ก็เลยหมื่นไปแล้วนะครับผมเนื้อตะกั่วก็แตะหมื่นแล้วนะครับขนาดเป็นเรือล่างๆนะครับผมจำปี45นี่พุทธคุณนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับผมไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมจะมีชุดพิเศษปี58นะครับผมปี58นะครับก็จะมีการนำเอาทองแดงนะครับเนื้อทองแดงมาต่อโค้ดเพิ่มอีก2โค้ดนะครับผม พร้อมกับจานด้วยนะครับจานกำกับทุกเหรียญนะครับจำนวน500เหรียญนะครับผมอันนี้นะครับผมจะค่อนข้างนะครับผมเยอะกว่ารอบที่แล้วนะครับผมเพราะว่าอันนี้500เหรียญนะครับผมก็เป็นชุดพิเศษนะครับเพื่อร่วมบุญสมทบทุนหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสูง3เมตรนะครับผม 3.09 เมตรนะครับจำนวน2องค์นะครับหน้าเทพแล้วก็หน้ายักษ์นะครับเพื่อทดแทนองค์เดิมนะครับ ถวายวัดพุทธ สามัคคีนะครับผมที่ กรุงไคเซิร์ชนะครับผมประเทศนิวซีแลนด์นะครับผมก็โดยนำเหรียญทองแดงนะครับมาทำการต่อโค้ดเพิ่มเติมอีก2โค้ดนั่นเองนะครับผมพร้อมกับจานกำกับนะครับจำนวน500เหรียญนั่นเองนะครับผมโค้ดที่ตอกเพิ่มนะครับก็เป็นด้านซ้ายกับด้านขวาของตรง จำปีนั่นเองนะครับผมด้านซ้ายกับด้านขวาเป็น2โค้ดนะครับแล้วก็จานนะครับผมอินรักษากับพรมรักษานะครับ2ฝั่งนะครับผมเฉพาะด้านหน้านะครับผมด้านหลังไม่ได้จานนะครับผม แบบนี้นะครับผมทั้งหมด500เหรียญนะครับมี500เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมแบบนี้นะครับ ก็เป็นที่ไปที่มาของเหรียญนะครับผมที่ เป็นโค้ดพิเศษนะครับผมสำหรับปี58นะครับผม ก็นี่ก็เป็นอีก นะครับเหรียญหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามแล้วก็ ไม่ธรรมดานะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในรายการจัดสร้างของเหรียญรุ่นจำปี45นั่นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดนะครับของเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับที่มีมูลค่าราคาแพง มากๆนะครับผมน่าจะแพงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับพูดถึงถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับผมก็ราคาหลักล้านนะครับผม อาจจะหลายล้านด้วยซ้ำไปนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่นะครับมีพุทธคุณเข้มขลังนะครับผมทั้งชนวนมวลสารการจัดสร้างต่างๆนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมขนาดทองแดงราคาหมื่นกว่านะครับผมหลายๆท่านก็คิดดูเอาว่าเนื้อบนๆแค่500เหรียญเนี่ย ราคาจะไปเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับผมวันนี้ก็เอารายการจัดสร้างนะครับผมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับพิมพ์จำปีใหญ่นะครับผมปี 2545 นั่นเองหรือว่าเรียกกันสั้นๆจนติดปากว่าจำปี 45 นะครับผมมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับผมว่ารายการจัดสร้างนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะ ให้ความรู้นะครับข้อมูลให้กับทุกท่านนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมเพื่อเป็นความรู้นะครับผมในการเช่าหาบูชาต่อไปนะครับผมหลายๆท่านนะครับอาจจะเห็นนะครับมีการทำกระไหลใหม่ขึ้นมานะครับผมก็ อาจจะมีการทำขึ้นมาแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมเป็นแบบเดิมๆนะครับของแท้เดิมๆก็สามารถ อ้างอิงคลิปนี้นะครับผมเป็น ข้อมูลในการตัดสินใจนะครับในการเช่าหาบูชาได้นะครับผมเพราะว่ารายการนี้นะครับผมก็ได้นำข้อมูลนะครับผมมาจากทางเพจวัดจุฬามณีนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเผยแผ่นะครับให้กับทุกท่านนะครับได้รับชมเพื่อเป็นความรู้กันต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับผมก็ อย่าลืมกดซับนะครับกดติดตามกันไว้นะครับผมก็จะหาข้อมูลนะครับผมมาแบ่งปันกับทุกท่านต่อๆไปในคลิปถัดไปนะครับผมก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่าผมจะเอาคลิปอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากช่องด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ